อะเมื่อกี้
โอ้โหพลอยภาพเมื่อกี้คือมันวิ่งผ่านทะลุลุงมาแล้วมาหักคอเขาอ่ะ
มั่นใจดิอยู่ดี
เขาก็เลยคิดว่าเออเยี่ยบัญชีแน่ๆเลย
เออ ผมนึกว่าเป็นที ก็คือ
ลองรอบนี้เฮียอีกแล้ว
กองเฮียข้างล่างแล้วเหรอ เฮ้ย
อะล่าเหรอ
ล่าล่า
ล่าล่า
เดี๋ยวล่าจริงปะ
ล่า
ทำไมกูได้ยินเสียงประตู
กูไปกี่ทีวะเบียร์
สองทีสองที
ทำไมได้ยิน สองทีเหรอทำไมกูได้ยินแก๊กเดียววะ
เออพอก็ได้ยินแก๊กเดียว
เออ อ่าใหม่ใหม่เดี๋ยวรอบหน้ามันล่าก็ค่อยฟังใหม่
อันนี้ลุงตายแล้วเหรอ
โบสถ์ไม่มีข้างหน้าไม่มี
ยัง
ที่สวนไม่มี อันนี้คือกล้องที่คอยหาได้ทั้งหมดไม่มีไม่มีผีอ่ะ อยู่ข้างล่างแล้วป่ะ
หายล่าแล้วลุง
นี่ผมได้ยินแก๊กเดียวนะเดี๋ยวไว้ฟังรอบนึงผีเปิดประตูเปิดข้างล่างเหรอรอบเนี้ย ข้างล่างปิดพลอย
ต้องเป็นทางเดิน ทางเดินด้านหลังทางเดินทางทางเดินรอบเล็กอะลุง
อ่าโอเคกำลังไปกำลังไปทำไมกูไม่ดูผีก่อนวะ แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่า
เอาไปเลยกูให้อ่ะล่าแล้วเหรอ
ล่า
โอเคสองแก๊กสองแก๊ก
ไม่ได้ออกทางลุง กล้องที่ลุงวางไว้ไม่มีผีออกมา
What ไม่น่ารอดว่ะเสียงย่ามเท้าตามหลังกูมาแล้วแตก เฮ้ยผีแล้วไม่ผีหากูไม่เจอ
ลุงแตกไปแล้วว่าพลอย
ยังยังยัง ยัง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  ยังยังกูยังอยู่กูยังอยู่ กูยังอยู่ มันเกิดรอบเล็กแต่เกิดฝั่งซ้ายแบบกูไปเซตผิดฝั่ง
ใช่กล้องฝั่งนี้ไม่ไม่มีแล้วก็ไม่ไลน์ด้วยไม่มาใกล้เลย
ไม่ไม่มันเกิดอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ กูได้ยินเดินมาแบบผีกำลังเดินมาหา
ซ้ายฝั่งขวาลุง
ฝั่งซ้ายซ้ายเข้าไปแล้วซ้าย
ลุงย้ายกล้องลุงดูดิ
เอากล้องใหม่ไปเลยดีกว่าวะไม่น่าเดินไม่น่าเดินกลับไปหยิบทันตรงนั้นนะ
โอเค ตัดไมลิ่ง
ไอ้เหี้ยเซตทันปะวะเนี่ย โอเคเซตแล้ว
ไปลงตรงไป
ไม่ไม่ผมจะไปทางออก
เออก็ถูกแล้วก็ทางออกไงขวาลงขวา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  ซ้าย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 
ผีออกออกข้างหน้ากล้องเลย
ผีมาแล้วลุง โอ้โหจุดธูปให้ลุงไม่ทัน
ผีออกหน้ากล้องเลยเมื่อกี้
ใช่
เป็นไงบ้างอะ
แตกลุง เอ้ยลุงยังไม่แตกว่ะ
ใช่ใช่เบียร์จุดธูปทัน
เอาจุดทันเหรอ
จุดทันจุดทัน
เออว่ะ
เบียร์จุดทัน เบียร์จุดทันแล้วเบียร์แตกได้ไงวะทำไมกูไม่แตกอ่ะ
ไอ้สัส
ไม่น่ารอดอ่ะเดินกลับมาหากูแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เดินมาทางลุงว่ะ เดินไปทางโบสถ์เดินออกไปละ เออ กูไม่แน่ใจว่าลุงจะรอดไหมวะ มันใกล้มากเลย ถ้าถ้าแค่มันเลี้ยวมานิดเดียวมันเห็นลุงเลยอะ
กูว่ากูไม่รอดว่ะ
ไม่ Phantom
ว่ะลุง
มันยังไม่เลิกล่าเบียร์มึงใจเย็น
ไม่ใช่ รอดแล้วเนี่ย
เลิกล่าเลิกล่าแล้ว
เออ
โอ้โห เบียร์เบียร์มึงจุดธูปทำแล้วทำไมกูกูกูมึงตายแล้วกูรอดวะ
ก็ได้เดี๋ยวสิ
กูงงมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่ Phantom ไม่ใช่ Mimic ไม่ใช่ Deogen ไม่ใช่ Myling
ผีเหยียบเกลือปะหน้ากล้องอ่ะเบียร์ไปดู
ยังไม่เหยียบนะ
อ้าวพลอยเห็นเกลือด้วยเหรอ
เห็น
ไหนอ่ะ
เขาตอนเนี่ยไง
อ้าวทำไมผมเห็นกล้องดำไปหมดเลยวะ
ไม่เหยียบเนี่ยพลอยมันเห็นอยู่
ตอนเขาเกิดอ่ะเขาไม่ได้เกิดตรงเกลือดิเกิดหน้ากล้องเลยใช่
เขาเกิดตรงกล้อง
อ๋อเกิดหน้ากล้อง
ใช่ เบียร์หันมาเบียร์เห็นผีมันเกิดตรงกล้องพอดีเบียร์ก็เลยจะจุดธูปแล้วเดินสวนไปไอ้เหี้ย
สรุปคือ
คือผีถึงตัวเบียร์ก่อนที่เบียร์จะจุดทันอ่ะ
แต่เรียนพอมึงจุดเสร็จปุ๊บ มึงผีมันก็เดินแล้วกูก็เลยรอดเพราะว่าธูปมันตกลงพื้น
เออ สัตว์
เซตของไปเซตของทันด้วยเนี่ย ไม่น่าทัน
เป็นของไม่ได้ดิเพราะว่าไม่มีอะไรบอกไม่เหรอลุงบอกว่ามีช้อยไม่เหรอ
อาจจะไปโรยเกลือเพิ่ม
เกลือลุงโรยไว้ตรงหน้าทางทางเดินโบสถ์นี่ก็ได้แล้วลุงหาที่แอบ แต่ไม้กางเขนนะลุงเข้าไปโยนน่าจะไม่ถึง เอาถึงเว้ยตรงนั้นแหละตรงตรงที่ลุงอยู่เลย
ร้องเพลง
ชิบหายละร้องเพลงตรงทางออกลุง
ฆ่ากูเลยก็ได้ไหม มากูได้อยู่
ออกออกออกลุงออกลุงออกลุงออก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 
ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
ตรงตรงตรงซ้ายซ้ายซ้ายลุงถอยหลัง ตรง ตรงยาวๆเลยลุงเอาอันนี้ลุงหันหน้าหลัง
หน้าอยู่
หัน ลุงหันหน้าเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หันซ้ายไอ้หันขวา
เลี้ยวขวา
ตรง
ขวา
ตรงไปเรื่อยๆเลยลุงตรงไปเรื่อยๆ
ตรงเลยตรงเลยอย่าหาเลี้ยว
ตรงตรงลุงลุงไม่ต้องยึกยักไม่ต้องก้างตาดิ <laughs> โอเคได้แหละทางนั้นแหละ กูว่าต้องเอาดอทมาใช้เป็นประโยชน์ว่ะในเมื่อปัญหาหลักฐานไม่ได้ก็เอามาไว้ นำทางดีกว่าลุงที่หมายแล้วปิดประตู
เขาล่าเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ว ลุงลุกนั่งแอบไว้
เขาไม่เกิดเขาไม่เกิดตรงกล้องแล้ว
ใช่เขาเกิดตรงสามแยก
เกลือเหยียบปะเบียร์
โรยไว้ไม่ถึงสามแยกอะดิ
กรรมจริง
ไอ้สัส
ไอ้วันนี้
แต่ไม่เดินไปหาลุง ไปแล้วครับลุงออกได้ละ
ๆไอผีที่แอร์ทำกูดูแย่มาก
อะไรวะ
ต้องโรยตรงสามแยกอะลุง
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
เออ
แต่ไม่ใช่ Mimic แน่นอนใช่ไหมเพราะไม่มี ghost orb
ใช่ไม่ใช่ Mimic ไม่ใช่ Phantom ไม่ใช่ Deogen ไม่ใช่ Myling
รอบนี้เขาเกิดไกลจุดเกิดมากเลยนะ
ก็ไม่ใช่ Deogen ด้วยเพราะหาผมไม่เจอ
อ่าพลอยขอตัด Demon ด้วยเพราะว่าเขาออกมาหลอก
ใช่
โอเคโอเค
ตัดโอนี้ด้วยเพราะว่ามีหลอกล่างเงา
โอนี้ก็มีร่างเงาได้ที่เคยเจอ
ได้ได้โอนี้ก็มีร่างเงาได้เบียร์
อ๋อโอเค
ใช่มันจะเป็นร่างร่างร่างเต็มแบบเมื่ออยู่ใกล้กระดูก จะเป็นร่างเต็มบ่อยเมื่ออยู่ใกล้กระดูก
แล้วเอาเอาไงอะ
เมื่อกี้ใครกดเปียโนปะ
เออ
ใครกดอะอยู่ข้างนอกกันหมดเนี่ยเบียร์
เบียร์ได้ยินเสียงกดเปียโนอ่ะ
ย้ายไปอยู่ห้องโบสถ์
โบสถ์เหรอ
เดี๋ยว ย้ายไกลจัง ไกลจากจุดที่เขาเกิดมากนะถ้าอยู่โบสถ์อะ
ลงไปเลยเกลือที่โบสถ์ไปละ
หมดแล้วดิผมเอาไปโรยหมดแล้วสามขวดอะ
โอ้โหลุง
ถ้างั้นลุงถือกล้องทูบไฟแช็กไหมล่ะแล้วแอบอยู่แถวๆหน้าประตูก่อน
แล้วจะแล้วจะรู้ได้อะไรยังไงอะ
เขาอยากรู้มันเกิดตรงไหนเพราะว่าตอนนี้คือมันเล่นถ้าเกิดมันเกิดที่เดิมอ่ะมันเล่นอีเวนต์ไกล ไกลจากจุดที่มันเกิดมากเลยนะ
อ่ารอมันล่าใช่ไหม
แต่มันเขาเกิดเป็นตรงเขาขี้นะดูเขากว้างมากเลยนะโอนี้อย่างเงี้ยน่าสนใจโอนี้
ใช่
Revenant อย่างเงี้ยน่าสนใจ
ทวิน เกิดโบสถ์
เดี๋ยวล่าแล้วเหรอ
ใช่
ใช่แล้ว
ทำไมรอบนี้กูได้ยินเสียงปิดประตูแก๊กเดียวเลยวะ
โบสถ์
เหยียบเกลือไปอ่ะ
คือโบสถ์ไม่มีเกลือ
โบสถ์ไม่มีเกลือพลอยเกลืออยู่ปีกซ้ายหมดเลย
แล้ว
ใช่เกลืออยู่ปีกซ้ายหมดเลย
แล้วหน้าแล้วหน้าโบสถ์มีเกลือเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่ได้โรยไว้
ไม่มี เกลือหมดแล้วไงที่ลุงบอกอ่ะ
เออ ผมเห็นมันเกิดอะไรก็เลยโรยโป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 รยไปเผื่อมันเหยียบ
มันย้ายมาเกิดโบสถ์ว่ะ แต่ย้ายแน่
ไม่อีเซน อีเซนมันย้ายห้องบ่อยเลยมันค่อนข้างจะวัดยาก อืม
โอเคพอเอาโอนี้แล้วกัน
ๆวิน
เขาเขาดูเฮียนนะ อ้าวเลิกล่าแล้ว
ใช่
เออ ผมเอาไมลี่ไง ว่าตอนแรกพลอยก็ได้ยินแก๊กเดียวเหมือนกัน แล้วเบียร์บอกสองแก๊กพอผมฟังอีกแล้วเออมันก็เป็นสองแก๊กจริงแล้วอยู่ดีเมื่อกี้ก็ได้ยินแก๊กเดียวอีก เออแม่งไม่ใช่สักตัวหรอก
หัวจะปวด
ที่เราเลือกมา
สปิริต
ติดว่ะ
เออเหี้ยกว่าเดิมอีก
อะไรวะเนี่ย
เรา retreat ไหม ยอมไหม มันมัน
เราจะยอม